สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะ ทักทายทักทาย say hello สวัสดีพี่ติ๊ดนะครับผม มาแบบสภาพแบบสดๆกันบ้างนะครับ สวัสดีพี่พรนะฮะ สวัสดีคุณ น้องฟาตินนะฮะ ทักทายทักทายกันสักหน่อยนะครับผมวันนี้ ลงมาออกกำลังกายข้างล่างนะครับ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ ก็เลยไลฟ์ทักทายซะหน่อยนะครับ วันนี้อาจจะสภาพแบบสดๆหน่อยนะฮะ สวัสดีครับผมพี่มิมี่ say hello ทุกคนนะฮะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย อาจจะแปลกตากับทรงผมใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งตัดมา2วันนะฮะ ยังไม่เข้าทรงเท่าไหร่นะฮะ ยุงเยอะเหมือนกันนะ สวัสดีครับคุณผู้สาวขาเลาะ สวัสดีจ้า สบายดีคุณ จิ๊บหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีครับคุณพี่เล็ก สวัสดีครับ แต่ทำไมหล่อจังเลยขอบคุณครับผมพี่ติ๊ดขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ กินข้าวแล้วบอกยังเลยครับพี่บิมี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับ เดี๋ยวว่าจะหาอะไรกินเหมือนกันครับ สั่งอะไรกินดีอะ สวัสดีพี่แสนสุขด้วยนะครับผม กินอะไรดีครับทุกคน ผมยังไม่กินข้าวเย็นเลยนะกินอะไรดี เหมือนเด็กน้อยเลยค่ะ ขอบคุณครับผม ก็ อยากจะลดอายุฮะ <laughs> เหมือนแบบสมัยเด็กๆอ้อๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบ้างนะฮะ สวัสดีครับพี่สุภาวดี กินอะไรดีทุกคน ผมให้ทุกคนคิดเมนูข้าวเย็นมาหนึ่งเมนูแล้วผมเผื่อผมจะนึกออกแล้วผมจะซื้อกิน เพราะผมยังไม่กินข้าวเย็นนะครับ ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ สวัสดีครับพี่หนิง สวัสดีน้องโฟกัสที่น่ารักขอบคุณมากๆนะฮะ ขอเพลงแนวคุณดันก็พักพี่โอ้ยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงพี่แจนอะเปลี่ยนเพลงนั่นแหละ ขุนดันอะมันไม่มีคาราโอเกะ แล้วก็ฮักฟังเพลงเนี่ยโอ้โห พยายามแล้ว พี่แจนต้องเลือกเพลงที่ผมแก่แล้วสามผมเอาไปร้องได้นะพี่แจนนะ <laughs> สวัสดี น้องบุ๋มนะครับสวัสดีพี่ปายนะครับผมสวัสดีพี่ปุณเพียรนะครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีคุณสุ วรรณภาด้วยนะครับมาม่าโอ้โหพี่แจนมันง่ายไปปะ สวัสดีแม่หนิงนะครับสวัสดีครับผมไม่เจอกันนานมากเลย จะฟังเหมือนกันเลยน้องแจน <laughs> ไม่ได้ฟังหรอก <laughs> เอาเพลงอื่นครับ <laughs> ขอเพลงที่คิดว่าผมจะร้องนะฮะ สวัสดีครับคุณน้องทวีศักดิ์กินสลัดสิลดความอ้วน น่าสนใจครับน่าสนใจครับสลัดน่าสนใจครับ ไม่กินลาบปูเด้อป๊าดโคราชปูนะ ลาบปูมันเป็นยังไงอะลาบปูไม่เคยกินลาบปูเลย ไม่เคยกินลาบปูเลย ไลฟ์บ่อยๆครับผม พยายามอยู่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเลยแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวผมเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาตอน มื้อกลางวันครับที่มีผมเมนูโปรดผมเลยก๋วยเตี๋ยวนะเพลงใหม่กัดก็ได้ชื่อเพลงอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยพี่แจน <laughs> รออยู่รอเพลงใหม่เด้อรอเหมือนกันครับถ้ามีคนอยากฟังเยอะเขาอาจจะแบบ รีบมีเพลงใหม่ให้นะฮะก็ทุกคนก็ต้องช่วยกัน นะครับเร็วๆนะฮะจะได้มีเพลงใหม่ขอเพลงมาใหม่ <laughs> แต่ละเพลง <laughs> เราฟังเพลงใหม่นะครับจัดไปครับผม ปนปูเด้ ปนปูมันเป็นยังไงอะไม่เคยกินเลยอะ บ่เคยกินปนปูเลยเอาดีไม่เคยกินปนปูเลยเคยกินแต่แบบปู อะไรอะ ปูดองจริงๆอยากกินยำนะเนี่ย ยำแบบยำอ้วนไหมครับยำปูม้าอะไรเงี้ยยำ กุ้งสดอะไรเงี้ย <laughs> คิดถึงอยู่ตัดผมร้านไหนนี่ตัดผมที่ ชลาชนครับชลาชนที่เซ็นทรัลลาดพร้าว จะลดความอ้วนตอนเย็นอยากกินแป้งน้ำตาลใช่ไหม งดน้ำตาลนี่งดยากมากเลยฮะ ต้องไปกดดันเขาแล้วแหละ <laughs> ใช่พี่แจ๊ค ไปลากคนมาคอมเมนต์ของผมเยอะๆเผื่อว่า ท่านทักทายจะผ่านมาเห็นแล้วก็ทำเพลงใหม่ให้นะ อยากฟังเพลงใหม่ที่แต่งเองโอ้โห เอาเพลงไหนครับแต่งหลายเพลงเหลือเกิน <laughs> อยากทำดนตรีเหมือนกันนะแต่ผมก็ยังหาคนทำดนตรี ให้ไม่ได้เพลงที่ผมแต่ง ทรงผมใหม่โอปป้ามากเลยพี่กัสโอ้โหขอบคุณครับคุณ น้องฟาตินนะครับ เขินๆเหมือนกันนะไม่ได้ตัดผมแบบอย่างนี้นานนะฮะ สักพักแล้วสักพักแล้ว ก็จะแบบว่า ทรงทูบ็อกนะฮะแต่ว่ามันตอนนี้มันไม่เป็นทูบ็อกเพราะว่า ผมไปออกกำลังกายมาหัวมันอาจจะฟูๆนิดนึงนะครับไม่ได้จัดทรงนะฮะสภาพแบบสดๆนะฮะ สดเกินนะฮะทั้งหน้าทั้งผม ทั้งสภาพนะฮะ บรรยากาศแบบชิวๆนะครับวันนี้ นั่งแบบว่า อยากจะโดดมากแต่ว่า ไม่กล้านะครับเขินเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่นะ <laughs> ทรงผมใหม่เพลงที่กัดว่าดีก็เพลงนั้นแหละ ต้องเป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่ผมแต่งเองแล้วนะครับดีที่สุดแล้วตอนนี้เพราะว่ามันจบเพลงอะเพลงอื่นมันไม่จบเพลงอะ <laughs> เฮ้ยแต่ตอนนี้ฟังเพลงนี้อยู่ พี่อะไรนะพี่ช่อป่ะพี่จอยอ่ะ แนะนำมานิทานพันดาวเพราะมาก ฟังยังไม่เข้าหูนะฮะ จำเนื้อไม่ได้รู้สึกว่าแก่ขึ้นแล้วจะจำเนื้อเพลงยากขึ้นนะ เหมือนแบบเพลงใหม่ๆทำนองก็จะแปลกๆกันขึ้นมาเยอะมากนะ สวัสดีคนที่มาใหม่ด้วยนะจ๊ะ ใครมาแล้วมาทักทายกันได้นะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมจะหนีไปกินข้าวแล้วครับเพราะว่าข้างล่างยุงค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะข้างล่างอยู่แถวโซนเกาหลียุงบินชุมนะฮะยุงค่อนข้างเยอะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> ไม่ได้หรอกคนเยอะแถวนี้ เดี๋ยวไปร้องวันหลังเดี๋ยวร้องให้ฟัง เรามีเครื่องแล้วแต่เรายังไม่ได้ซื้อกล้องมาใหม่ การไอดอลกัตละสิใช่ครับไอดอลผมเลยผมชอบเสียงชอบการร้องของพี่กัน คือเพลงไหนที่แบบฟังแล้วเราชอบอ่ะเราก็จะฟังตลอดตลอดจนแบบเราแกะมาเลยได้เลยนะแต่แบบบางเพลงอ่ะพยายามฟังแล้วมันไม่ชอบมันก็แบบจะแบบยากนิดนึงสำหรับการที่แบบจะแกะเพลงเพลงนึงอะไรเงี้ย ตัดผมใหม่หน้าเด็กไปอีกขอบคุณครับคุณคะแนนพอยากเด็กกับเขาไง อยากลดอายุกับเขาหน่อย <laughs> ถึงแม้จะลดน้ำหนักยากก็ลดอายุก็น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าเอ๊ะหรือยากกว่า
คำรักเธอเธอไม่มีเปลี่ยนผันไป อยากให้ได้ยินคำอธิษฐาน ของหัวใจ
นะมาคำใส่เราอีกคุณแนน
ฉันอยู่ใกล้ เธอ
เอาสวัสดีครับคุณมอสอภิสิทธิ์ครับผมทรงอย่างครับอาจารย์ทรงทูบ็อกไงเพื่อนทรงฮิตตอนนี้ทูบ็อกทูบ็อกบ็อกบ็อกอ่ะ <laughs> สวัสดีคุณอีฟนะฮะสวัสดีน้องอีฟจ้า ผม หนูไปละมาทักทายส่งใจให้เสมอนะคะอ้าวไปไหนอ่ะไปกินป่นปูต่อแล้วเหรอบ๊ายบายน้องบุ๋ม มอสอยู่ไหนเนี่ยอยู่โคราชป่ะ ไปยังหายไปแล้วมั้งขายของดีไหมเพื่อน ไม่ได้แวะไปร้าน ไอ้มอสเลย ยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะกลับบ้านจะแวะไปอยู่ สวัสดีพี่เจนด้วยนะครับผมสวัสดีเซฮันโรนะฮะทุกคน
ดังนิทานที่เล่าทุกครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากเธอได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ
สวัสดีคุณเอกราชสีห์ด้วยนะฮะคนหรือเทพบุตรโอ้โห ไม่ขนาดนั้นพี่ขอบคุณมากๆครับ ผมก็เป็นผู้บ่าวน้อยครับ <laughs> ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยสวัสดีครับพี่นนท์ใช่ไหมพี่นนท์ใช่ไหมไม่เจอกันนานมากครับพี่นนท์มีงานไหมครับช่วงนี้เรียกใช้น้องได้นะครับพี่นนท์ เรียกใช้น้องได้นะครับน้องว่างงานครับช่วงนี้น้องตกงานครับ น้องตกงานมาเป็นปีเป็นเดือนแล้วครับ เดือน2 เดือนแล้วฮะตอนนี้ตกงานนะครับ <laughs> น่ารักขอบคุณครับคุณต้องต้องสวัสดีด้วยนะครับผม น่ารักเดี๋ยวมีจะทักไปนะขอบคุณครับพี่นนท์ นะมีงานเรียกใช้น้องได้นะครับพี่นนท์ฮะ ไปละแวะมาทักทายกัดหายคิดถึงไปทำงานต่อแล้วเอาสู้ๆครับคุณอีฟยังไม่เสร็จงานเหรอ สู้ๆนะครับใครทำงานอยู่ก็ส่งกำลังใจให้นะฮะสู้ๆสู้ๆฮัลโหลไอดอลฮัลโหล จากไหนนอนี่นอ ฮัลโหล ลงทะเบียนเราชนะอย่างกันผมลงไม่ได้พี่ ผมลงไม่ได้ไม่รู้มันเป็นไรมันบอกว่าผมกรอกอะไรนะ กรอกอันเนี้ย ผมลองลงไปแล้วนะ ไทยชนะอะไรเนี่ยมันบอกว่าเลขหลังบัตรผมผิด ผมก็เลยไม่กรอกอีกเลย งงกันสงสัยผมเป็นคนต่างด้าว <laughs> ก็เลยไม่ได้ แต่เขาอาจจะแบบว่า นี่แบบรายได้เฉลี่ยอะไรเงี้ยปีละ300,000ใช่ไหมครับ น่าจะมีหลายหลักเกณฑ์ก็เลยไม่ได้ แต่ของผมบอกว่า เลขหลังบัตรไม่ถูกต้อง ก็เลยไม่ได้นะครับ เห็นแบบวันก่อนๆคนลงกันได้กันเต็มเลยนะฮะ ยอดเลย ลงใหม่ค่ะ ลงไม่ได้หรอกพี่ผมลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป ข้างบนแล้วนะครับผมหิวแล้วเดี๋ยวผม จะไปสั่งข้าว อ๋อถ้าปี62เสียภาษีเกิน300,000ก็อดไม่แน่ใจอ่ะพี่ ไม่รู้ถึงปะ ไม่ถึงหรอกมั้ง ไม่ถึงหรอกงานไม่ค่อยมีเอาอะไรจะไปเสีย <laughs> ยังไม่ได้เสียภาษีเลยนะมั้งเนี่ย มันไม่มีงานให้เสียนะ เห็นหน้าสุดหล่อละขอไปกินข้าวก่อนเอาทุกคนหนีผมไปกินข้าวไปแล้วโอเคผมไปด้วยนะงั้น อ้าวสวัสดีคุณชอบ ลงได้แล้วจริงเหรอพี่ติ๊ดดีใจด้วยครับผม พี่ชอบผมร้องได้ท่อนฮุกแล้วผมร้องให้ฟัง นี่แกะกำลังฟังอยู่เลยชอบขอบคุณที่แนะนำเพลงนี้มา
ที่ที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ อะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากเธอได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
ชอบดนตรีเก่าด้วยจริงๆมีความคล้ายๆเพลงลมนะเพลงเนี้ย เพราะมากเลยขอบคุณครับ Today Idol Q ว้าว thank you เด้อ thank you thank you คุณอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ Welcome to live stream Facebook <laughs> follow me <laughs> thank you <laughs> follow me please <laughs> เอาทุกคนหนีผมไปกินข้าวแล้วงั้นผมไปด้วยเพราะผมก็เริ่มหิวข้าวแล้ววันนี้ไม่รู้จะกินอะไรดี ยำดีไหมยำมันอ้วนไหมอะ เมนูที่เข้ารอบตอนนี้มี ยำนะฮะกับ เมนูยำแล้วก็เมนู สลัดนะฮะ จ็อกเกอร์ทำอะไรสวัสดี พี่กิตเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อาจารย์กิตด้วยนะครับผมอาจารย์กิตนะฮะ <laughs> ครูป๊อป ฉันอยู่ใกล้เธออยู่ไหน พี่ช่ออยู่ไหน อยู่กรุงเทพเหรอ คิวแฮ thank you นะฮะ
หัวใจ
<laughs> อาจารย์กิต มีความคล้ายนะครูป๊อปมีความคล้ายนะ มาม่าเหรอครับโอ้โห มาม่ามันจะผอมไหมฮะมันจะอ้วนไหมฮะ เวอร์ชันเต็มด้วยนะเวอร์ชันเต็มน่าจะรออีกประมาณ3 เดือนนะพี่ <laughs> น่าจะรออีกประมาณ3 เดือนนะ คือทุกวันเนี้ย ฟังเพลงเยอะมากแต่ว่าแกะเพลงนี่คือไม่ค่อยได้นะ <laughs> ช่วงนี้นักร้องเขามีแต่คอนไลฟ์สดต้องซื้อบัตรเข้าดูเป็นกลุ่มปิดจริงเหรอครับคุณแสนสุข ก็ สุดยอดครับเขามีคน ซื้อนะฮะของผมนี่เปิดให้ดูฟรียังไม่มีคนมาดูเลยครับ <laughs> นานไป นานไป ฮัลโหลพี่เอกรัตน์สวัสดีครับผมนานไป สลัดคลีนเหรอจริงเหรอมันจะอิ่มไหมอะดูแต่น้องปายโหสุดยอดอยู่แล้วครับน้องปายนั้นเขาสุดๆอยู่แล้วฮะ หน้าตาดูง่วงนะคะก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับพี่ ก็เลยแบบโทรมๆนิดนึงนะฮะ ไม่ง่วงหรอกครับหิวครับตอนนี้ หิวมากกว่าง่วงนะตอนนี้มาเรียนร้องเพลงสิครูป้อมอยู่ไหนอะ ครูป้อมอยู่แถวไหน สวัสดีทุกคนที่มาใหม่ด้วยนะจ๊ะกำลังจะถึงห้องแล้วเดี๋ยวจะสั่งข้าวมากินนะครับวันนี้ก็ จะไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะทุกคน เพราะว่า ห้องมันรกมากนะเดี๋ยวทุกคนจะตกใจนะครับ วันนี้ มาสำนี้แหละเด้อไปแล้วเด้อบ๊ายบาย สุขุมวิท62นะฮะ อยู่ตรงไหนอะครูไม่ค่อยได้ไปโซน62เลย เอ๊ะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน ห้องมันรก ดังนิทานที่เล่าเท่าไร ก็ยังเหมือนเดิม โอเคไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายนะฮะ see you ดูแลตัวเองนะครับผม มาละไปมาสำนี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย